สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวนบอนสีลุงกล้านะครับ วันนี้ก็มาสวัสดีในวันที่ 24 กุมภานะครับ ก็ยังอยู่ในเดือนกุมภานะครับ ปี 2566 นะครับ ก็ยังอยู่ในเดือนแห่งความรักนะครับ ใน เดือนแห่งความรักลุงกล้าก็จะมี บอนสีสีชมพูชมพูประมาณนี้นะครับ มาแบ่งให้นะครับ ก็ ทั้งหมดถาดนี้เนี่ยก็จะมีณเมืองมนนะครับณเมืองนนท์ทั้งหมดนะครับ10กระถางนะครับ มาแบ่งนะครับ หรือว่าเพื่อนๆท่านใดจะเหมานะครับ มีราคาเหมาให้นะครับ ซื้อหลายต้นลุงกล้าก็ให้ราคาเหมานะครับหรือว่าจะแบ่งก็ได้นะครับ ก็กระถางละ 300 บาทนะครับ300 บาททุกกระถางนะครับ ก็คือเป็นบอนสีณเมืองนนท์นะครับ เริ่มป้ายแล้วเริ่มโตแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้นี่ นะครับณเมืองนนท์นะครับอันนี้ก็ป้ายเลยนะครับณเมืองนนท์ทั้งหมดนะครับ ก็จะเป็นณเมืองนนท์ทั้งหมด10กระถางนะครับ กระถางนี้น่าจะ ยังเล็กนิดนึงแต่ว่า ฟอร์มกอก็จะมีหนึ่ง น่าจะมีอยู่ 2-3 ต้นยังไม่ได้แยกนะครับ ก็กระถางละ300 บาทรวมส่งทั้งหมดนะครับไล่เรียงกันไปเลยนะครับต้นที่1นะครับ ต้นที่2นะครับต้นที่2ต้นที่3นะครับ ต้นที่4นะครับ ต้นที่5ก็300 บาทเหมือนกันต้นที่6ก็300 บาทนะครับต้นที่7ต้นที่8นะครับกระถางที่9แล้วก็กระถางที่10นะครับก็กระถางที่10นี่ก็จะ มีน่าจะเล็กหน่อยแต่ว่ามีอยู่ 3-4 ต้นถ้าเพื่อนๆเอาไปแยกเองนะครับก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีเจ้าสาริกาลิ้นทองนะครับชมพูพาสเทลประมาณนี้นะครับ2กระถางนะครับชมพูพาสเทลประมาณนี้2กระถาง สาริกาลิ้นทองลุงกล้าก็ขอแบ่งในราคาที่150 บาทรวมส่งนะครับ150 บาทรวมส่งนะครับ <coughs> มากันที่ถาดนี้นะครับ ก็จะมีเจ้า อสงไขยนะครับอสงไขย3กระถางนะครับ กระถางละ200 บาทรวมส่งนะครับอสงไขย300 บาท200 บาทนะครับขอโทษทีนะครับ200 บาทรวมส่งนะครับ ก็ ยังไงก็ติดต่อลุงกล้าที่เบอร์ 0954195351 นะครับ แล้วก็มีเจ้า เพชรจอมทอง2กระถางต้นโตมากนะครับ ต้นโตแล้วนะครับเพชรจอมทองนะครับ ก็กระถางละ180 บาทนะครับ180 บาท แล้วก็ จะมีนี่ ทรัพย์เจริญนะครับทรัพย์เจริญ2กระถางนะครับก็กระถางละ220 บาทรวมส่งนะครับทรัพย์เจริญไปแดงๆนะครับป้ายแดงอย่างนี้เริ่มกลมๆป้ายแดงสวยๆนะครับ มีอยู่2กระถางแล้วก็ เป็นมณีล้อมเพชรตอนนี้กำลังโด่งดังนะครับกำลังดังเป็นไม้แรที่ตามหากันอยู่นะครับก็ แต่ตัวนี้เป็น มณีล้อมเพชรแผงนะครับก็ลุงกล้าก็ขอปล่อยในราคาที่150 บาทรวมส่งนะครับ150 บาทรวมส่ง ก็จะมีประมาณนี้สำหรับวันนี้นะครับวันนี้นะครับก็ชมพูกำลังมาเลยแล้วก็ สำหรับ ในถังนี้ก็ลุงกล้าก็เตรียมจัดส่งนะครับเตรียมจัดส่ง ของรอบที่แล้วนะครับก็จะมีอะไรเป็นบ้างเนี่ยประมาณนี้นะครับประมาณนี้ สาวคลองหลวงเมืองเกาะเกตอสงไขยเทพเทวฤทธิ์นะครับแล้วก็เทพสายลุง เทพอักษรานะครับก็เตรียมจัดส่งให้ในวันเสาร์อาทิตย์นี้นะครับ ก็ลุงกล้าก็จะแยกออกมานะครับจะแยกออกมาก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวพักไว้สักหนึ่งคืนนะครับ เพื่อให้ ต้นไม้ปรับสภาพในการเดินทางนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ลุงกล้าก็ขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับช่องทางการติดต่อก็เดี๋ยวลุงกล้า จะเอาวางไว้ใต้โพสต์นะครับใต้คลิปนะครับ เบอร์โทร Facebook แล้วก็ LINE นะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวลุงกล้าจะวางไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอเพียงเท่านี้ก็คือชุดนี้ผมส่งวันเสาร์อาทิตย์นี้เลยนะครับถ้าลูกค้า F แล้วก็โอนเงินนะครับโอนเงินนะครับก็เดี๋ยวยังไงบัญชีแล้วก็อะไรเงี้ยเดี๋ยวลุงกล้าจะวางไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ เป็นเช้าวันที่24นะครับเช้าวันที่24ก็ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยนะครับ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะครับทุกๆท่านนะครับ ก็ F บอนสีด้วยความรักนะครับแล้วก็ชอบต้นไหนก็โทรสอบถามลุงกล้าได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอเพียงแต่ ขอจบคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าอาจจะเป็นวันอาทิตย์อีกทีหนึ่งนะครับ ครับผมสวัสดีครับ